อ่า ดีก็อยากถามโค้ชนิดนึงอะค่ะว่า เอ่อในกรณีคืออย่างสมมติเราไปขายพนักงานบัญชีหรือว่าคนที่เขาตรวจสอบบัญชีอย่างเงี้ยค่ะ คือ เราอยากจะขายให้ได้ เงินก้อนที่มากขึ้นมากกว่าการลดหย่อนภาษีแต่ว่า เราก็ยังไม่สามารถ ทลายกำแพงเขาได้ว่าเงินเขาเนี่ย เขาอยากเอาไปลงทุนอย่างอื่นเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการมาลงกับประกันเนี้ยค่ะก็เลยอยากได้แนวทางในการที่ อ่า จะทำตรงเนี้ยค่ะ
ครับ คือเอ่อคือจริงๆไม่ใช่นักบัญชีหรอกผมว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า เขาสามารถลงทุนเองได้ซึ่งเราต้องไม่ขัดแย้งเขาเนาะว่าใช่เขาสามารถลงทุนเองได้แต่ว่าการลงทุนนั้นเนี่ย มันมีความเสี่ยงนะครับในชีวิตของเขาเนี่ยมันมีความเป็นมืออาชีพ professional ยิ่งถ้าเป็นสาขาวิชาที่เป็นบัญชี เป็นหมอเป็นวิชาชีพอะ ไม่มีใครทำงานแทนเขาได้ เพราะสิ่งที่เราน่าจะคุยกับเขาคือไม่ใช่ผลตอบแทนจากการลงทุนนะฮะสิ่งที่เราพูดควรจะคุยอย่างยิ่งในการนั่งคุยกับลูกค้าเหล่านี้ก็คือ เรื่องของ ผลตอบแทน ในวิชาชีพเขาต่างหากแล้วว่าเขามีความเสี่ยงในการที่ เขาเสียชีวิต ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเกิดความ เกิดจากไปโดยที่เขาไม่มีอะไร protect เงินลงทุนที่เขามีทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแค่ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นตรงนั้นนะแต่ว่าเขามีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการคุยกับคนเหล่านั้นก็คือการ diversify เงินนะเราเราแบ่งเงินออกมาว่าก้อนที่ลงทุนก็คือเงินลงทุน ก้อนที่ไม่ใช่เงินลงทุนน่ะ เขาควรจะย้ายที่เก็บ มาอยู่กรมธรรม์ประกันชีวิตเพราะมัน ได้ผลตอบแทนไม่ไม่ได้สูงเท่ากับที่เขาไปลงทุน แต่ มันมีความคุ้มครองชีวิต นะครับ อีกนัยหนึ่งก็คือ บางครั้งผมท้าทายลูกค้าด้วยนะ ว่า พี่แน่ใจเหรอ ว่าพี่ลงทุนได้ผลตอบแทนสูงกว่า แบบประกันของเรา <laughs> เนาะ ทุกวันนี้ ผมก็เข้าแอปแบงก์ผมเองนะ ผมนั่งคุยกับลูกค้าผมก็เข้าแอป ของผมเองนะ ผมเป็น private bank นะฮะ กองที่ผมลงอยู่กับธนาคาร ติดลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้จัดการกองทุนก็ตอบอะไรเราไม่ได้หรอกครับ เอาแค่กองทุนที่เราคิดว่าความเสี่ยงน้อยมากนะ กองจีน่ะตอนนี้ผมติดลบอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมถามลูกค้าว่า ถ้าลูกค้าลงแบบนี้แล้วในภาวะที่จำเป็นต้องใช้เงินในเวลาตรงนี้ไม่ใช่เงินเย็นมากๆเนี่ย เขาจะทำยังไงยอมขาดทุนเงินก้อนนั้นไปไหม ลงสิบล้าน จะเหลือแค่หกล้าน แล้วถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินตอนนี้ เขาต้องยอมขาดทุน แต่ถ้าสมมติว่าเขาแบ่งเงินส่วนหนึ่งออกมาลงกับกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เน้นความคุ้มครองด้วยผลตอบแทนด้วยอย่างน้อยเงินต้นไม่มีติดลบ ผลตอบแทนไม่ได้สูงในแง่ของการเวลาที่มันวิ่งบวกแต่ว่า เวลามันติดลบมันก็ไม่ติดลบ เราอธิบายให้เขาฟังได้ครับผมว่า คนที่เป็นนักลงทุนทั้งหมดในวันนี้ไม่มีใครไม่เคยบาดเจ็บจากการลงทุนแต่ว่าทุกคนเสนอในแง่ที่ว่า ผลตอบแทนสูงกว่าได้ผลตอบแทนเยอะกว่าได้อะไรเยอะกว่าผมถามว่าตรงไหนมีหลักฐานพิสูจน์ไหม นะครับล้วนแล้วแต่ผ่านไซเคิลของมันนะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงปัญหาก็คือนักลงทุนจะมีปัญหาตอนไซเคิลมันขึ้น แล้วจำเป็นต้องใช้เงินมันกำลังเสียโอกาสเพราะเราเข้าใจไหมฮะนักลงทุนเสียทั้งตอนที่ลงทุนเพิ่มกำลังขึ้น เพราะกำลังขึ้นเขาก็ไม่อยากขายเพราะว่ามันกำลังจะทะลุทะลวงกำลังทำกำไร เวลาตกก็ไม่อยากขายเพราะตกมันก็ขาดทุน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 ตัดขายตรงนั้นคือ cut loss แต่ ถ้าเขาเสียชีวิตมันต้องจุดจบตรงนั้นนะ ทายาทเขาต้องมาณจุดนั้นนะไม่ว่าจะ บวกหรือลบหรือเวลาที่เขาเกษียณแล้วเขาต้องใช้เงินเขาก็ต้อง ขายไปไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบ ทำไมเขาไม่ diversify เงินบางส่วนมา back up อันนี้เอาไว้ เพราะเราไม่ได้ขายเขาทั้งหมดนะครับเวลาที่ผมขายลูกค้าเนี่ยไม่ได้เอาเงินเขาทั้งหมดมาลง เราเพียงแค่ให้เขาจัดสรรเงินเขาคงไม่เอาเงิน ทั้งหมดนะ ไข่ทั้งหมดคงไม่ไปไว้ในตะกร้าเดียว เคลียร์กับเขาแบบนี้ครับแล้วเขายังเป็น protect ความเป็นมืออาชีพเพราะความเป็นมืออาชีพของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้ ให้กับคนอื่นนะครับมันไม่ใช่ว่าเขาตายปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
certify ทางด้านบัญชีจะ ส่งต่อไปให้ลูกหลานได้ไม่ได้นะครับมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวส่งต่อกันไม่ได้ครับ นะ โอเคนะครับ